No no นี่ นี่อะไร
2 2 1 2 2 2 4 2 3 6เอามือหลบไปพี่จะชี้เอง
โอเค อืม
2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14บัง
2 7 14แล้วอะไร
พี่มีบอตี
2 7 14แล้วอะไรอ่ะ
2 7 14ยังอย่าพี่ตีสักหน่อย
เอ้า
2 8
2 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 เป็น24
เก่งลูกสามล่ะ วันนี้สามได้หรือยัง
ฮะ
แม่สามอ่ะ สุขุณแม่สามอ่ะอ่ะ
ไม่ยอมด่ะ
ลองไหมอ่ะ ลองไหมแม่สอนให้
ไม่เอายาก
มันยากเหรอ
ใช่ไม่ยอม
เอาแค่ถึง35พอ อ้าว313ก่อน 313
น่าสิมันยากนะ